ฮัลโหลโหลโหลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบนะครับ มาแล้วโอเคนะครับผม โอเคมา ลืมบอกนะครับวันนี้นะครับเรามาส่งรถเกี่ยวข้าวให้กับลูกค้านะครับผมมา จังหวัดเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เราก็ เราส่งรถเกี่ยวหนึ่งคันแล้วก็ทดสอบการมัดฟางอีกหนึ่งคันนะครับท่านลูกค้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันไปชมชมกันว่าเป็นยังไงวันนี้กับร้านนักบินอวกาศนะครับกับแดดเปรี้ยงๆเวลาสามโมงเย็นนะครับผมนะ มีใครรับชมวันนี้ไหมเอ่ยนะครับทิ้งข้อความไว้กันได้ไปดูกันดีกว่านะครับเสียงดังฟังชัดเนาะ เสียงชัดใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูระบบมัดฟางกับระบบสับฟางนะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้นะครับใครเข้าชมมาใหม่นะครับผมนะวันนี้ที่ใครสอบถามนำข้อมูลเกี่ยวกับว่าระบบมัดฟางของรถเกี่ยวมันเป็นยังไงนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันมัดฟางนะตอนนี้เรากำลังทดสอบเครื่องรถมัดฟางอยู่เป็นซูมิซูมิชินะครับ เอ็ม ซี นะครับสวัสดีครับคุณจิรศักดิ์นะครับผมวันนี้นะครับผมนะได้มีโอกาสได้มาส่งรถเกี่ยวข้าวที่จังหวัดสองพี่น้องนะครับผมสุพรรณบุรีไม่ได้ไกลนะครับจากที่ร้านเราก็ทำระบบมัดฟางนะครับมาทดสอบมัดฟางกันไปดูกันก่อนนี้ เดี๋ยว ไปดูเลยดีกว่านะครับผม นับนี่นะครับผมระบบมัดฟางเป็นมิตซูบิชิ เอ็ม ซี นะครับผม นะครับผมเสียงชัดนะครับผมขอบคุณมากครับผมนี่คือระบบมัดฟางนะครับผมนะ นี่คือฟางที่มัดออกมานะครับผม เดี๋ยวดูกันมาพร้อมๆกันนะครับ ผมใช้เวลาตั้งค่าและเซตค่าให้ดูการใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ครับ ฟางที่ออกมานะครับผม เป็นฟ่อนประมาณนี้ครับผม นะ ไลฟ์นี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับใครก็แชร์ให้ฟังดูด้วยนะครับว่าระบบมัดฟางนะเหมาะกับนาแบบไหนนะครับผมนาอินทรีย์หรือ นาที่มีเกษตรกรต้องการเอาฟางไปให้ สัตว์กินนะครับผมสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมนาภาคเหนืออย่างเงี้ยครับผม นะมองเห็นชัดนะครับผม วันนี้นะครับผม จังด่วนนะฮะนิดนึงนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็ นะครับ นี่ครับมัดฟาง นะครับเดี๋ยวเราจะดูระบบข้างๆนะครับผมตัวนี้สามารถมัดฟางได้นะครับผมสับฟางก็ได้นะครับผม นี่นะครับถ้าใครเข้ามาชมนะครับผมเกี่ยวข้าววันอาทิตย์กันนะครับมัดฟางครับเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหช่วยหงายท้องนะครับผม อ่ะโอเคนี่ครับมัดเป็นแบบนี้นะครับผมนะมัดเรียงแบบนี้เลย มัดแบบไม่แน่นมากนะครับ พอดีพอดีนะ มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าการตั้งค่าของอ ตัวเครื่องนิดหน่อยนะครับผม นะตัวนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามีรถอยู่สองคันนะครับผมนะคันอันนี้เราเอามาทดสอบนะครับผมเพื่อใช้ให้ลูกค้าได้รับทราบได้รับชมกันมีคำถามมามากนะครับผมสำหรับ รถเกี่ยวข้าวแบบมัดฟางนะครับผมใช้งานได้ไหมใช้งานดีไหมนะครับ เราก็ เราเลี้ยวปล่อยเลี้ยวปล่อยนะครับตอนนี้เราพรีเซนเตอร์ใหม่แล้วนะครับตอนนี้กำลังมาดังเลยครับผมคิงคองปะทะก็อดซิลล่านี่ <laughs> น้องน้องชายนะครับผมนะเดี๋ยวขับรถตัวนี้ให้ดูนะครับผมนี่คนนี้คือคิงคอง <laughs> เฮ้ยไหวเปล่า ไหวเปล่า <laughs> โดนตากตากแดดกันมาตั้งแต่ เราตากแดดกันมาตั้งแต่ตอนประมาณเที่ยงนะครับวันนี้เราเริ่มต้นเที่ยงนะพอดีผมอ่าจะไลฟ์ก็ สอนลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกค้าตอนนี้ลูกค้าอยู่ฝั่งด้านหน้าผมนะครับเป็นรถ เกี่ยว E อ่าอะไรวะยันมา อี สอง นะครับผมนะ ลูกค้าทำนาเป็นครั้งแรกนะครับเราก็ เกี่ยวมือลูกค้าเกี่ยวมือไปประมาณเยอะอยู่เหมือนกันอันนี้เราก็จะ เขามาหารถเกี่ยวข้าวเราก็เลยเอารถเกี่ยวข้าวมาจัดส่งสอนให้เลยหน้างานนะครับผมนะ วันนี้กำลังโกยข้าวเลยนะฮะไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเบื่อขี้หน้าผมแล้วไปดูข้าวกันดีกว่า ไปครับนี้ ตอนนี้ข้าวเต็มกระสอบแล้วนะครับผม นะข้าวเต็มกระสอบเป็นข้าวหอมปทุมสวยมาก นะครับผมสวยมากนะครับเห็นไหม สาดเกลี้ยงกริบ ไม่มีตอซังเลยนะครับ นะครับไม่มีตอซังเลยนี่สองกระสอบ ผู้ชายคนนี้นะครับผมที่เขาเกี่ยวมือมาก่อนนะครับ <laughs> เกี่ยวมือมาก่อน เกี่ยวมือมาก่อนเขาก็เลยว่าเอารถเกี่ยวมาช่วยตัวนี้นะ เป็น อี อี สอง นะครับผมนะเครื่องสูบเดียวนะครับแรงม้าไม่เกินสิบแรงม้านะครับใช้ระบบ นวดข้าวสับข้าวตอนนี้เรากำลังสอนหน้างานลูกค้าตอนนี้สอนแล้ว แมนเทนแนนซ์แล้วนะครับผมแล้วก็ลงงานจริงกันเลยนะครับวันนี้ แล้วเราก็เอาอีกคันหนึ่งขออนุญาตลูกค้านะครับ เอาอีกคันหนึ่งนะครับเป็นระบบมัดฟางให้ลูกค้าได้ดูเผื่อว่าอนาคตนะครับผมได้วางแผนว่าถ้าเกิดว่าเราทำนา แบบ มีสัตว์นะครับผมเราเอาฟางไปใช้งานต่อเนื่องได้ไหมในระบบมัดฟางนะครับผมนะเป็นรถเล็กนะครับมีคนบอกว่ารถแบบนี้เขาเรียกรถเด็กเล่นนะครับผม รถเด็กเล่นที่ใช้งานได้จริงนะครับผมนะตอนนี้น้องเท่ของผมนะครับกำลังเกี่ยวข้าวนะครับผม หอมประทุมนะครับผมนะ หอมประทุมนะครับ แล้วใช้ระบบมัดฟางนะครับ นะครับตอนนี้นะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะตอนนี้ผมเกี่ยวข้าวอยู่ที่จังหวัด สองพี่น้องนะครับสุเอ้ยจังหวัดสุพรรณบุรีสองพี่น้องนะครับตอนนี้นะในเวลาสามโมงเย็นนะครับผมกำลังทดสอบระบบมัดฟางนะครับผม ผมว่านะข้าวหอมปทุมต้นนี้มันสั้นไปถ้ายาวกว่านี้ผมว่ามัดดีกว่านี้ ครับ นี่ครับผม เกี่ยวข้าวเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็มัดฟางอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นะดูกันไปเรื่อยๆนะครับมีใครสักสอบถามข้อมูลอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องนะครับเป็นเครื่องดีเซลสองสูบนะครับผมนะสิบ สิบแรงม้านะครับสิบแรงม้าสองสูบสิบแรงม้านะครับผมเกี่ยวข้าวนวดข้าวแล้วก็สับฟางได้มัดฟางได้นะครับผมนะ โอ้โหดีไกลเหมือนกันนะครับ หลบมัดฟางเป็นอย่างนี้นะครับดูนะครับลูกค้านะครับนี่ มัดด้วยเชือกดูเชือกนะครับค่อยดูนะครับ เชือกยังเป็นปมอ่ะดูเนี่ยครับ เป็นปมแบบผมว่า เราสามารถแก้ได้ไม่ยากนะครับเชือก นะครับนี่คือฟ่อนประมาณมือผมนะ ถ้าขายก็ประมาณ ห้าบาท <laughs> ในความคิดผมนะ นะแต่ว่าผมไม่เห็นยังมีไม่มีใครยังไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องเกี่ยวมัดฟางจริงจังเท่าไหร่เราก็เลยมาทำงานให้ดูมัดให้ดูนะครับตอนนี้เป็นการลองทดสอบดูว่ามัดฟางระดับไหน นะครับนวดระดับไหนปรับคอรวงระดับไหนนะครับผมเพื่อให้ได้ข้าวแล้วฟางนะทั้งสองอย่างพอๆกันนะครับผมตอนนี้ข้าวดูข้าวในรถเกี่ยวนะครับผมนี่นะ ข้าวนะครับผมนี่ ข้าวเต็มเมล็ดเลยครับ แล้วก็ไม่มี ไม่มีฟางเลยนะครับผมนะมองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่านะครับลูกค้า ไม่มีฟางเลยนะก็คือข้าวสะอาดมากนะครับผมแต่ในแปลงนาเนี่ยครับผมเป็นข้าวหอมปทุมนะฮะโดนนกตีนะครับผมมีเชื้อโรคนะครับก็คือทำให้ยอดข้าวเนี่ยครับผม ทำให้ข้าวเนี่ยเห็นไหมฮะโดนนกตีโดนนกตีขาวหมดเลยครับถ้าเป็นน่าจะเป็นนกกระจาบนะครับเพราะว่าในบริเวณรอบๆเนี่ยครับไม่มีนาใครเลยนะครับผมมีนาพี่คนเดียว คาดการณ์ว่าช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับผมน่าจะมีนกกระจาบเข้ามาตีคือตีตอนช่วงตั้งท้องนะครับท่านลูกค้ามันก็เลยทำให้ข้าวเนี่ยครับดูฮะ ไม่ไม่สวยเท่าที่ควรนะครับผมนะเป็นข้าวหอมปทุมที่ยังไม่ค่อยสวยนะครับเม็ดข้าวค่อนข้างโอ้ได้น้อยมากจริงๆแล้วนะถ้าเทียบแล้วเนี่ยถือว่า ขาดทุนนิดหน่อยนะฮะถ้าเกิดทำนาทั่วไปนะแต่ทำนาอินทรีย์ออร์แกนิกกินเองเนี่ยมันก็ได้กำไรชีวิตครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขาดทุนนะครับผมเป็นกำไรชีวิตนะครับผมเป็นกำไรกำไรทางด้านจิตใจมากกว่านะครับสำหรับเจ้าของนะครับเจ้าของเขาต้องการแค่ปลูกข้าวนะครับผมแล้วก็ได้ข้าวแบ่งข้าวให้นกกินบ้างนะครับผมนะ ก็ประสบการณ์ครั้งแรกได้รู้ว่าแบ่งกันให้กินประมาณไหนนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด สุพรรณบุรีสองพี่น้องนะครับ เท่ครับผม น้องเท่ข้าวเต็มแล้ว เท่ข้าวเต็มแล้ว ตอนนี้ข้าวเต็มแล้วนะครับเท่ข้าวเต็มแล้วเอาข้าวออก ข้าวเต็มแล้ว เท่พอแล้วข้าวข้างทาง ข้าวเต็มแล้ว นะครับตอนนี้ไปด้วยกันนะครับผมกับ ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับผมกับ นาข้าวแปลงนี้นะครับผมกับร้านนักบินอวกาศวันนี้ก็มา ไลฟ์สดในการ ช่วย สอนลูกค้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ทดสอบรถเกี่ยวคันอื่นด้วยนะครับให้ลูกค้าได้เห็นนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตลูกค้าไว้แล้วนะครับผมนะ ไม่รู้แหละลูกค้าให้ไม่ให้เราก็ขอแล้ว <laughs> แล้วก็ขออนุญาตเลยครับในการเกี่ยวข้าวให้แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูลูกค้ากันดีกว่าครับที่เราส่งรถเกี่ยวในวันนี้ อี อี สอง นะครับผมนะ อี สอง อี สามสิบ อี สามสิบห้า ตอนนี้เราส่งไปหลายคันแล้ว ตอนนี้เรากำลัง อ้าวคนเดียวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว กลับบ้าน ไปนะ กลับบ้านทำไมเล่า นี่กลับบ้านทำไม นะครับนี่แบตเตอรี่ใหม่นะครับมัดฟางตัวเชือกเราก็มีขายนะ โอเค ยกก็มาเลยปิดปิดตัวนี้ก่อนนะเราใส่ได้สองกระสอบเราทำงานคนเดียวก็ได้ครับแค่นี้ครับเราปิดเสร็จปุ๊บเราก็ดึงกระสอบออกมาเลยนะครับผม นี่ก็คือคันหนึ่งใช้คนคนเดียวก็ได้นะครับมันจะมีเสียงเตือนในการเข้าเต็มอยู่แล้วนะครับท่านลูกค้าถ้าใครที่กังวลว่ารถมัดมัดกระสอบเนี่ยจะทำงานมากเขาเรียกอะไรทำงานหลายคนเอ้ยเขาเรียกอะไรวะนี่ก่อนเหนื่อยแป๊บหนึ่ง ราคาเหรอครับคันไหนเอ่ย คันนี้เหรอ มิซูคันนี้เหรอครับ
รวมส่งไปเลยเท่าไหร่
อ่ามิซูคันนี้เหรอครับมิซู เอ็ม ซี อาร์ วี เอ็ม สอง นะครับผมคันนี้ราคา เจ็ดหมื่น บาทครับผมนะพร้อมจะส่งนะครับผมคันนี้นะครับผมพร้อมจะส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับพร้อมใช้งานทดสอบให้แล้วนะครับผม maintenance น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกแบตเตอรี่ใหม่แถมทดสอบการเกี่ยวข้าวให้แล้วด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าลูกค้านะ ได้ยินไหมเอ่ยนะครับเหนื่อยผมหอบแป๊บหนึ่งนะตัวนี้เราทดสอบดูข้าวนะครับดูข้าวนะครับ นะดูข้าวดูข้าวดูข้าวนะมาดูข้าวกันดีกว่า สะอาดหรือเปล่านะมาดูสะอาดหรือไม่สะอาดนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะครับ ลูกค้าดูด้วยตาดีกว่าครับผมดูดูประมาณนี้นะครับดูข้าวจริงๆข้าวในแปลงนาไม่ได้สวยนะครับข้าวลีบข้าวลีบนะครับไม่มีเลยนะครับเห็นไหมครับจากลูกค้าข้าวลีบมันโดนเป่าออกไปแล้วเห็นไหมครับ ข้าวลีบโดนเป่าแล้วเหลือแต่ข้าวเต็มเมล็ดนะครับผมนะตัวนี้เป็นข้าวหอมปทุมนะครับ ข้าวหอมปทุมนะครับนะครับ สวยอยู่นะดูตัวเนี้ยสวยนะเดี๋ยวไปดูในนากันดีกว่าในนานะครับจะขี้เหร่ข้าวลีบเยอะนะครับเอาเกี่ยวต่อสิน้อง เออกระสอบไม่มีเหรอ ไม่เป็นไรน้องเกี่ยวใส่ปิดถังไปแล้วไปขึ้นขึ้นกระสอบตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นแต่กระสอบตรงนู้นเพราะถังนี้เก็บข้าวได้น่าจะประมาณกระสอบหนึ่ง เกี่ยวไปก่อนนะ โอเคคันนี้พักไปก่อนนะครับเดี๋ยวน้องผมพักแป๊บหนึ่งกินน้ำมันเดี๋ยวเราไปดูลูกค้าดีกว่า ลูกค้านะครับนี่มือใหม่หัดขับนะครับผมเกี่ยวข้าวเป็นครั้งแรกปลูกข้าวเป็นครั้งแรกนะครับผมนี่นะฮะ ใช้คือปลูกข้าวเป็นครั้งแรกด้วย นะครับผมไม่เคยปลูกข้าวมาก่อนปลูกข้าวด้วยเกี่ยวข้าวด้วยนะครับด้วยตัวเองเลย ใช่ครับพร้อมส่งเลยครับผม พร้อมส่งเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มาดนิ่งเข้มครับผม เกี่ยวข้าวปลูกข้าวแปลงนี้เองแล้วก็เกี่ยวเองด้วย นะครับ ใช่ครับมัดฟางครับตัวนี้เลยครับ มัดฟางราคานี้เลยครับผมถูกต้องครับ อ้าวอ๋อโอเค คุณธมนพิมพ์ให้โอเคคุณธมนนะ โอเคผมครับนะลูกค้านะนี่ครับ เป็น อี สอง นะครับผม โอเคดูนะครับอันนี้คือลูกค้าที่เรามาสอนหน้างานนะครับทั้งหมดสามคนนะครับในนาแปลงนี้นะครับพื้นที่ไม่ได้ใหญ่นะครับมีพื้นที่นาอยู่ประมาณสิบไร่แต่แปลงนี้มีแค่หนึ่งไร่นะครับผมลูกค้า ลูกค้าฝึกเกี่ยวข้าวนะครับมีขี้เลนบ้างเล็กน้อยนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับ เราเกี่ยวข้าวนาปังนะครับตัวนี้เป็น ข้าวหอมปทุม อ่าดูนะฮะ ลูกค้าเกี่ยวพลาดตรงนี้จะเก็บเหรอลูกค้าน่าจะเก็บ นะจริงๆปกติน่าจะเก็บที่หลังมากกว่า แต่ลูกค้าจะลองเก็บดูนะครับดูนะครับ เวลาขึ้นนะดูนะนี่ลูกค้าไม่เป็นนะ ลูกค้ามือใหม่ในการเก็บนะครับดูครับนี่คือข้าวล้มนะ ดูครับเก็บข้าวล้มได้ไหมนะเดี๋ยวคอยดูนะครับนะลูกค้าเหยียบข้าวไปแล้วเราดูครับจะเดินกลับมาเก็บได้ไหม ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับผมนะดูไปพร้อมกันนะครับผมอันนี้จากร้านนักบินอวกาศครับเรามาสอนหน้างานในการใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับผมนะในนาแปลงอ่าเป็นข้าวข้าวหอมปทุมนะครับผม นะอ่าโอเคลูกค้าน่าจะลืมเก็บไม่เป็นไรครับตอนนี้เราให้ลูกค้าใช้งานไปก่อนมีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเราจะค่อยคอยบอกให้นะครับเพราะลูกค้าเนี่ยคือไม่เคยปลูกข้าวมาก่อนนะครับผมไม่เคยเกี่ยวข้าวมาก่อนด้วยนะครับก่อนหน้านี้เมื่อวานนะครับลูกค้าเกี่ยวด้วยมือนะครับ เกี่ยวมือล้วนๆนะครับผมแล้วก็ เกี่ยวมือแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมาหาผมนะครับผมว่าอยากได้รถเกี่ยวสักหนึ่งคันนะครับผมอยากใช้รุ่นไหนดีผมก็จะแนะนำตัว มีให้เลือกอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับเยอะมาก นะครับผมแต่ลูกค้าก็เลือกเจ้าตัวยันมา อี นะครับ นะเห็นไหมครับ ขึ้นข้างสบายๆนะครับอันนี้นาถือว่าใช้งานคือนาแบบนี้ถือว่าเกี่ยวง่ายครับ คือเป็นนาข้าวตั้งนะครับเกี่ยวง่าย นะครับบอกเลยเกี่ยวง่ายนะครับผม การที่เรามีรถเกี่ยวเองแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้าเราปรับพื้นนาให้เรียบ นะครับผม ให้เกี่ยวง่ายๆก็ดีนะครับ อ้าวคันมิตซูคันนู้นจอดแล้ว น้องผมไปไหนวะเนี่ย โอเคสวัสดีครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับห้าสิบสามท่านในวันนี้นะครับผมนะในไลฟ์สดวันนี้ของผมร้านนักบินอวกาศนะครับผมเรามาสอนหน้างานนะครับดูนะครับช่วยลูกค้านะครับในการเกี่ยวข้าวนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอสองพี่น้องนะครับผมนะนี่นะ นี่นี่เกี่ยวข้าวสวยไหมครับลองดูลองดู เดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้ดูปึ๊บปึ้ง นี่ครับ ขึ้นสวยไหมครับ ในเครื่องสูบเดียวเองนะ เครื่องสูบเดียวเองนะครับผมสูบเดียวเองนะ สูบเดียวสิบแรงม้านะครับผมนะ เดี๋ยวจะให้เดินดูข้าวตามหลังนะครับว่าข้าวลีบที่ออกมากับข้าวเต็มเมล็ดมันมีออกมาหรือเปล่านะครับผมไปเดินดูข้างหลังพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูนะครับผมใจเย็นนะฮะเดี๋ยวลูกค้าอาจจะตาลายผมจะค่อยๆเดินให้ลูกค้าดูนะครับว่าดูซิว่าการเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวคอรวงเนี่ยข้าวร่วงเยอะจริงหรือเปล่าหรือไม่ร่วงนะครับหรือร่วงน้อยหรือออกแต่ข้าวข้าวลีบนะครับนี่คือระบบสับฟางนะครับผมนะ เราเดินตามกันพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆซูมนะฮะนี่นะไลฟ์สดกันเลยนะครับผมนะให้ซูมนะครับดูพร้อมกันผมใช้มือเกี่ยดูนะครับดูนะฮะ ดูครับข้าวที่ตกหล่นมีไหมอ่าดูจากตาเปล่าตรงนี้จะมีข้าวหล่นอยู่ใช่ไหมครับ ดูสิครับว่าเป็นข้าวเม็ดอะไรอ่านี่ข้าวเต็มเมล็ดนะครับผมหนึ่งเม็ดนะครับผมสองเม็ดนะครับผมอ่าแล้วก็มีข้าวลีบอันนี้ข้าวลีบเห็นไหมครับนี่ข้าวลีบนะมีหล่นบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าน้อยกว่าส่วนใหญ่เป็นข้าวลีบนะครับผมเนี่ยข้าวลีบนะครับผม อ่าจับดูได้ครับเป็นข้าวลีบนะครับผม นี่ นี่ครับ เออเดี๋ยวขอโทษทีผมไม่ได้ดูกล้องขอโทษครับ นะ เชื้อเพลิงเปลืองขนาดไหนครับพี่ครับเครื่องดีเซลหนึ่งสูบนะครับผมอัตราการบริโภคนะครับผมคิดว่า เดี๋ยวผมจับดูนะผมเติมน้ำมันในถังรถคันนี้นะครับไปอยู่ที่ ห้าลิตรนะครับผม ห้าลิตรเกี่ยวข้าวตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ บ่ายสามโมงแล้วนะครับผมคันนี้นะห้าลิตรยังไม่ถึงครึ่งถังเลยเอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ยุบไปไหนเลยพี่ จะเตียโภคเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองนับดูในเกนะเติมไปประมาณห้าลิตรเองนะครับ เติมไปห้าลิตรอัตราการบริโภคผมว่าไม่เยอะนะครับผมเพราะเราใช้รอบที่พันสองพันแปดร้อยรอบนับในเครื่องแรงรอบต่ำไม่รอบสูงนะครับ อัตราการบริโภคเอ่อผมยังไม่รู้นะชัดเจนเดี๋ยวผมขอคำนวณดูอีกทีหนึ่ง คิดว่าไม่เปลืองครับไม่เปลืองเหมือนเราสูบน้ำมากกว่ากำลังเครื่องนะครับผม สวัสดีครับคุณบัณฑิต สวัสดีครับพี่ ชาวลาใช่ไหมผมอ่านผิดไปเนี่ย พี่บัณฑิตเท่านะครับนะครับผมสวัสดีครับผมนะวันนี้พามารับชมกันนะครับผมกับไลฟ์สดนะครับเกี่ยวข้าวนะครับกับข้าวนาปังนะพื้นที่ราบๆสบายๆนะครับผมกับนาแปลงแบบนี้นะครับก็คือลูกค้าปลูกใหม่ทำใหม่ทั้งหมดไม่เคยทำนามาก่อนนะครับผมแล้วก็กับใหม่กับรถเกี่ยวข้าวแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นไงนิ่งเลย เป็นไงบ้างครับ ไหวไหมพี่
สนุกดีครับ
ฮะ
สนุกดีครับ
โอเค <laughs> กำลังกำลังกำลังสนุก กำลังสนุกเลย กำลังสนุกกำลังสนุกไม่ใช่แล้วกำลังกำลังสนุกกับการเกี่ยวข้าวนะครับผมนะวันนี้นะครับถ้าใครนะครับผมไปเลือกตั้งมาแล้วนะครับนายกเทศบาลมาเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็มาว่างๆนะครับผมมารับชมกันเกี่ยวข้าวสนุกสนุกนะครับในแปลงนาเล็กๆแปลงนี้นะครับผมกับที่จังหวัดสุพรรณบุรีสองพี่น้องนะครับผม นะโอเค นะครับสบายๆนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับหกสิบห้าคนที่รับชมวันนี้นะครับผมกับนาแปลงนี้นะครับผมพิกัดอยู่ที่สองพี่น้องนะครับผมอ้าว มิซูคันนั้นทำไมเงียบล่ะ เอาน้อง ยังไงเล่า ยังไง ร้อน โธ่ ร้อนนะ อีกหน่อยเดียวก็จะเสร็จอยู่แล้ว นะ เดี๋ยวเจ้าน้องคิงคองผมร้อนไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูตัวมัดฟางแล้วกันถ้าลูกค้าที่เข้ามาชอบชมใหม่นะวันนี้นะครับรถมิซู เอ็ม ซี นะไอ้ วี เอ็ม นะครับระบบมัดฟางนะครับผมนะมัดฟางมัดฟางจะเป็นมัดอย่างนี้เห็นไหมครับ จะเรียงอย่างนี้เลยครับมัด มาเป็นก้อนเล็กๆประมาณนี้ประมาณหนึ่งกำมือนะครับผมนะสามารถตั้งได้นะว่าให้มัดสั้นมัดยาวได้นะครับแต่โดยปกติผมคิดว่าการตั้งค่ามัดเนี่ยมีข้อจำกัดบ้างในสำหรับข้าวบ้านเราเนาะผมคิดว่าการเกี่ยวข้าวมีผลให้มัดประมาณนี้ก็พอ อ่าเหนือจากโคนนะประมาณสักคืบหนึ่งผมว่ากำลังดีนะครับกำลังดีกำลังดีเพราะว่า จากการที่ลองเกี่ยวแล้วครับทดสอบแล้วเนี่ย มันเกิดการติดขัดนะครับผม เกิดการติดขัดในการระบบมัดพอสมควรนะครับผมถ้าเกิดเราตั้งตั้งตัวข้าวเนี่ยไม่ไม่เหมาะกับตัวมัดนะครับผมการเกี่ยวข้าวไม่เหมาะตัวมัดมันก็จะเกิดปัญหาในการติดนะครับเหมือนกัน นะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติในการตั้งค่านะรถมันประกอบมาผมอาจจะต้องตั้งให้เรียบร้อยเนี่ยวันนี้ผมก็เลยมาทดสอบว่าการตั้งค่าของเรานั้นถูกต้องจริงหรือเปล่าทำงานได้จริงหรือเปล่าเนี่ยครับก็ลองมาทดสอบดูนะครับในการระบบมัดฟางนะครับผมเรา จำหน่ายไปพอสมควรนะครับนะ ถ้าใครเข้ามาดูในไลน์นี้นะครับการมัดฟางจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ดูปมนะครับผมนี่มองเห็นไหมเอ่ยผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะผมตอนนี้อยู่กลางแดดเลยนะครับผมนะ นะครับหรือตอนนี้เรือข้าวประมาณหนึ่งไร่นะครับแต่พื้นที่ลูกค้าจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ย มีพื้นที่น่าจะอยู่ประมาณสักสิบกว่าไร่นะครับในการเกี่ยวข้าวแบบนี้นะ ครับ อ่ะเหนื่อยหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันเดี๋ยวกลับมาดูหน้าผมก่อนดีกว่า โอเค ครับผม สวัสดีครับ